ขงเบ้งกับภูมิปัญญาในยุคปัจจุบัน กลยุทธ์ที่ 1 การใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ขงเบ้งมีชื่อเสียงในเรื่องการใช้ทรัพยากรที่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่น ในสงครามที่เขาต้องรับมือกับกองทัพที่มีกำลังคนมากกว่า ขงเบ้งสั่งให้กองทัพสร้างกังหันลมไม้ไผ่ เพื่อใช้พลังงานจากลมช่วยในการขนส่งอาหารและอาวุธ นอกจากนี้ ในการรบที่แม่น้ำหาน ขงเบ้งใช้แผนให้ทหารทำเกราะไม้ปลอม เพื่อสร้างภาพลวงตาว่ากองทัพของเขามีทรัพยากรเพียงพอ และสร้างความสับสนให้ศัตรู ในยุคปัจจุบัน แนวคิดนี้สะท้อนให้เห็นในแนวคิดการบริหารธุรกิจ ได้แก่ การใช้พลังงานหมุนเวียนในองค์กร เช่น แผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยลดต้นทุน และประหยัดพลังงาน หรือการวางแผนงบประมาณอย่างรอบคอบในโครงการต่างๆ การจัดการทรัพยากรอย่างฉลาดนี้ ช่วยให้องค์กรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และลดความสูญเสียได้